สวัสดีครับ วันนี้เราทราบข่าวว่าทางเครือข่ายปกป้องนาบอนจากโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงพิษ นะครับ มีเรื่องที่จะแถลงการ นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มีอะไรที่จะแถลงการต่อสื่อมวลชนและสังคมครับ เชิญครับ
ครับ พี่น้อง ผู้รักความเป็นธรรม พี่น้อง ผู้รักถิ่นฐานบ้านเกิดที่เคารพ ทั่วไทยทั่วโลก พวกกับผมในนามเครือข่ายปกป้อง นาบอน จากโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงพิษ วันนี้ก็ได้ประชุม สรุป นะครับเรื่องการที่จะ ปกป้องบ้านเกิด เพื่อให้ พี่น้องทุกคนทั่วไทยทั่วโลก นะครับได้รับทราบ ว่าตอนนี้เครือข่ายปกป้องนาบอนจากโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงพิษเนี่ย เราได้ ต่อสู้ นะครับกับพวกกลุ่ม นายทุนมาเป็นระยะปีกว่าแล้ว นะครับตอนนี้คำตอบ จากผู้ที่ มีส่วนร่วมหรือหุ้นส่วน หรือว่าบริษัทแม่หลักๆนะครับก็ไม่มีการ พูดออกมาว่า จะ ทำยังไงดำเนินการยังไง นะครับแต่ทางเครือข่ายนะครับรู้ว่า นะครับพวกกลุ่มนายทุนพวกนี้ นะครับจะจัดการยังไงกับชุมชน นะครับบ้านเรา เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ความไม่ชัดเจนนะครับของระดับนโยบายแห่งรัฐหรือ กลุ่มทุนที่จะเข้ามา ผูกขาดที่จะเข้ามารุกรานพี่น้อง ในชุมชนบ้านเกิด ในอำเภอนาบอนนะครับทีนี้นี่คือสาเหตุที่พวกผมที่จะต้องออกแถลงการนะครับเพื่อต้องการนะครับนำความเดือดร้อน นะครับไปสู่เป้าหมายหรือไปสู่ พวกกลุ่มทุนให้รู้ว่าพวกผมกำลังจะต้องปกป้องบ้านเกิดให้ได้นะครับ ทีนี้สถานที่ที่เราจะต้องไป นะครับโดยที่พวกเราไม่มีลับลวงพรางนะครับไม่มีคำว่า ปิดและ ปกปิดต่อรัฐหรือต่อพวกกลุ่มทุน นะครับ วันที่5นะครับประกาศอย่างชัดเจนนะครับพวกผม จะไปที่กกพ.กกพ.คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ออกใบอนุญาตนะครับให้กับ บริษัทเหล่านี้หรือกลุ่มทุนเหล่านี้ที่จะมา สร้างโรงไฟฟ้าขยะพิษ2โรงโรงละ25เมกะวัตต์2โรงคือ50เมกะวัตต์นะครับหน่วยงานที่2นะครับคือบริษัทซึ่งเป็นบริษัทแม่บริษัทนี้คือบริษัทที่ขับเคลื่อนดำเนินการนะครับตั้งแต่ การมาซื้อพื้นที่นะครับจนถึงการทำข้อมูลผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมคือ EIA นะครับ ก็คือบริษัท ACE นะครับนี่คือสถานที่ที่2นะครับ สถานที่ที่3ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นี่คือหุ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทั่วไทยทั่วโลกนะครับเมื่อได้เห็นสื่อที่พวกผมออกแถลงการพร้อมด้วยคุณหนุ่มคนสาวคนที่รักบ้านเกิดนะครับวันที่4วันที่5เราไปแน่นอนกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักบ้านเกิดทั่วไทยทั่วโลกนะครับก็มาร่วมกันเพื่อจะต้องปกป้องบ้านเกิดไม่ให้พวกกลุ่มทุนสามัญกลุ่มทุนเหล่านี้ไม่มีความพอดีที่จะมารุกรานพี่น้องในชุมชน นะครับนี่คือสิ่งที่ พวกผมแถลงข่าวแล้วก็ฝากไปถึง ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
แล้วถ้าไปตอนนี้รู้ทราบว่ากรุงเทพโควิดเยอะมากกลัวไหมฮะ
คือจริงๆถามว่าเรื่องของไอ้ไวรัสตัวนี้ถามว่าเรากลัวไหมเราก็กลัว ไวรัสตัวนี้จริงๆแล้วถ้ารัฐมีมาตรการที่เด่นชัด นะครับที่เอาจริงเอาจังมันก็มีความสามารถจะย่อยสลายหรือเสื่อมสลายไปได้แต่ไออากาศพิษที่ไอโรงงานพิษไอโรงงานไอขยะเหล่านี้ที่มาสร้างนี่คือสิ่งที่มันจะต้องติดอยู่และก็มีความเสี่ยงตลอดตั้งแต่ชีวิตเราไปถึงชีวิตลูกหลานในอนาคต
ครับนี่ก็คือยืนยันว่าจะไปนะครับ
ไปแน่นอน
แล้วก็จะมีการปักหลักด้วย
ปักหลัก
นะครับซึ่งเห็นเมื่อกี้บอกว่าจะปักหลักอยู่แถวธนาคารสำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์ใช่ไหมฮะ
สำนักงานใหญ่ไทยพาณิชย์ตรงนั้นคือจุด ของเราเป้าหมายของเราอันยิ่งใหญ่พวกเราจะต้องไปที่หน้าธนาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปสู่เป้าหมาย
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ